อัปเดต ไอ้นี่ก็อัปเดต แต่ดูปิงแต่ละนี่ ไอ้เหี้ย แล้วเซิร์ฟกูอะ The Hunt The Hunt เหมือนเดิมเดะเลยครับ ไอ้สัตว์เอ้ย ว้าวยอดเลย ชี้อะ อัปเดตแล้ว คือแค่นี้เลยเหรอ มึงแค่เปลี่ยนฉากหลัง โอเค พวกไม่น่าค่ะ อุ้ย โอ้ย มีโหมดจำกัดเวลาหรือเปล่าวะ ไม่รู้แต่ดูสนุกมากเลย เมื่อกี้มึงอ่านว่ามนุษย์ เฮ้ย What the fuck คืออะไรอะ แพ็กแมนไม่ได้เยี่ยวเพื่อนกูแตก ย่ำกับโอ้โหอ่ะ พอดีเป็นผีแล้วมันดูน่าเบื่อแปลกว่ะ แหน่ผี เฮ้ย อะไรเพื่อนกู เฮ้ย ไอ้พวกผีแพ็กแมนเฮีย เฮีย ไอ้เฮีย ไอ้ที่โดนใช่ปะ อ้าวชิบหายละ ฟ้า เกิดมาได้เท่านั้น โอ้ยเพื่อนสวัสดีเพื่อน ปูม อ๋อ ไอ้เหี้ยแม่งกดปุ๊บแม่งแบบว่าระเบิดเวลาเลยอะ <laughs> ที่กระโดดไม่มี นะฮะ ไปไหนเอ้ยอยู่นู่น ปังเหี้ย จ่าเข้ามาอู้หนึ่งตัว คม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  เราไปยิงมันมือโปรขับจีพี่น้อง เออเยอะ
มาอีดอกทองช้างเย็ดมึงตกนรกไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้สัตว์
ฮะ เกมแหลกใช่ไหมล่ะ เฉย แล้ว เดี๋ยวคนเดียวไปไหน คนเดียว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 นั่นอยู่ไหนวะ ที่น่ารัก